พีรันวดีครับต้องเปิดเข้าไป เปิดมาตรงนี้พักบอลได้แต่หาจังหวะพลิกแล้วยิงลูกนี้ขึ้นนำไปแล้วครับหมอนทองวิทยาเอานำไปก่อน
ตีเสมอครับอัสสัมชัญศรีราชาครับ
เรียกว่าปวนเปลี่ยนปวนเปลี่ยนอยู่แถวหน้ากรอบหมอนทองแล้วและจังหวะนี้เป็นทางด้านหมอนทองครับแล้วผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรและเล่นยังไงครับทางด้านของ วรากรวรากรยิงลูกนี้ เรียบร้อยครับโอ้โห ของอัสสัมชัญอีกครั้งแล้วพาบอลขึ้นมาเองครับ จ่ายมาแล้วเบิ้ลจังหวะเดียวสวยครับมาที่ปฏิพัฒน์ปฏิพัฒน์เข้ามาในกรอบเขตโทษฝั่งซ้ายแล้วเปิดยัดมาตรงนี้ติดฉลับแล้วตั้งป้อมหาจังหวะยิงไม่ได้ออกขวาแล้วยิงลูกนี้ตีตื้นได้ครับ โอ้โหทำจนได้ครับครับ แล้วภาพตัดกลับมาอีกทีนี้ได้เป็นลูกจุดโทษครับ หมอนทองวิทยาครับเอาครับเกิดอะไรขึ้นครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ เป็นทางด้านของทุ่มมาครับแล้วจังหวะนี้ครับ อัคดีนะครับโดนทางด้านของนัชนนท์จันดี วรากรวิ่งมายิงลูกนี้เรียบร้อยครับหมอนทองวิทยา
เชียร์ของทางหมอนทองยกนิ้ว very good ครับ
เวลิกูดครับ
โอ้
ยิงออกนี่เวลิกูดนะครับอัสสัมยิงออกครับเอาครับเก็บบอลได้ทางด้านของหมอนทองวิทยาทิ้งไว้เหมือนเดิมแล้วจังหวะนี้ยิงกลางลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห
ขนาดนี้ครับไม่รู้ว่าทางบ้านจะดีขนาดไหนครับ
แล้ว
แล้วดูเจษฎาบางบอลอีกแล้ววรากรยังเก็บบอลได้จ่ายให้เพื่อนแล้วยิงเรียบร้อย
เอาบอลหลุดเท้าครับเข้าทางวรากรวรากรเจอกับชิสนุพงศ์วรากรจี้ใส่วิชิตนุพงศ์แล้วกระชากมาผ่านสองไหลมาเจอเจอเรียบร้อยครับโอ้โห ล็อกมาจังหวะนี้เอาละครับลากเข้ามาในกรอบแล้วยิงลูกนี้สลับแล้วก็เป็นประตูตีตื้นครับ แล้วยืนล้อมกันเลยครับเหมือนจะตั้งแคมป์ไฟแล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบการแข่งขันครับหมอนทองวิทยาครับเอาชนะอัสสัมชัญศรีรา